สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับด้านหน้าของเรานี้คืออาคารเก่าของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันซึ่งก็เป็นอาคารเล็กๆที่ทำจากไม้นะครับผมดูสวยงามแล้วก็คลาสสิก ปัจจุบันเนี่ย อาคารแห่งนี้ได้มีการเก็บอนุรักษ์ไว้ ที่สถานีชุมทางตลิ่งชันสำหรับอาคารปัจจุบันนะก็จะอยู่ทางด้านขวานะ พวกเราก็คงจะเคยเห็นกันดีนะสำหรับอาคารเก่านี้นะปัจจุบันเนี่ยมีการดัดแปลงเป็นร้านกาแฟ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศรวมถึงด้านในนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราชมภายนอกกันก่อนนะครับ นี่นะครับบริเวณระเบียงเป็นเขาเรียกยังไงเป็นรูปแบบการสร้างของอาคารสมัยเก่าก็ดูเนี่ยทำจากไม้แหมมันมีแบบลวดลายนะดูแบบคลาสสิกมากๆเลย ปัจจุบันก็ติดกระจกนะด้านในเป็นร้านกาแฟ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะ นี่นะครับสำหรับชื่อร้านเนี่ยก็ชื่อร้าน King Coffee อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าด้านหน้าซึ่งก็มีลักษณะเป็นกระจกหมดเลย อยู่ติดริมถนนนะ สำหรับร้านเนี่ยเปิด เจ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศบริเวณเคาน์เตอร์ที่ทำกาแฟนะก็มีหลากหลายเมนูจะมีป้ายอยู่ด้านหลัง เพื่อนๆที่มากินกาแฟเนี่ยก็ลองเลือกดูนะครับผมจะมีเมนูเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของทางร้านด้วย สำหรับด้านในนะครับก็สามารถนั่งทานกาแฟกันได้ร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเพิ่งเปิดไม่นานนะครับผมผมถามเจ้าของร้านมาแล้ว นี่ก็ดูคลาสสิกตรงนี้เป็นที่นั่งทานกาแฟเป็นห้องกระจก นี่นะครับมีโซฟานะสวยงามเลย ขึ้นมาสำรวจมุมร้านกาแฟกันหน่อย นี่นะครับเป็นเหมือนกับในอาคารสถานีเก่านี่เป็นยังไงเราเจอเหมือนกับมาห้องขายตั๋วนะ นี่นะเป็นช่องกระจกเล็กๆแล้วก็แบบจะมีพวกตารางตารางไม้เนี่ยเนี่ยแบบเก่าๆเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยโหคลาสสิกสุดๆนี่นะครับก็เป็นห้องแอร์นะ นี่มานั่งกินกันได้เดี๋ยวผมผมว่าผมจะนั่งกินในเนี้ยเนี่ยคลาสสิกดี แต่ตรงนี้เป็น หน้าต่างนะหน้าต่างสมัยโบราณ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นประตู นี่นะครับนะก็มีโซฟานะมีให้เลือกหลายแบบมีโซฟงโซฟา มีเก้าอี้พลาสติกแล้วแต่ตามอัธยาศัย นี่นะครับเป็นพื้นไม้ เดี๋ยว feel นี่แบบเหมือนนั่งอยู่ในสถานีรถไฟจริงๆนะ นี่นะครับนอกจากโซฟาเก้าอี้พลาสติกก็มี ตรงด้านนี้ก็เป็นในส่วนของระเบียงที่เราถ่ายเมื่อตอนต้นคลิป เนี่ยเข้ามาดูกันหน่อยมาสำรวจมุม นี่นะครับโอ้อันนี้ก็คลาสสิกนะตรงนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแอร์นะตรงนี้แอร์จะอยู่ด้านใน อันนี้คือใครต้องการรับลมชมวิวเนี่ยก็มาตรงนี้ได้ นี่นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นการอนุรักษ์สถานีรถไฟเก่ารวมถึงได้ใช้ประโยชน์ด้วยโดยการทำเป็นร้านกาแฟ นี่นะครับมีโต๊ะให้นั่ง นี่นะครับโต๊ะก็มีความสวยงามนะเหมือนกับเป็นลายหินอ่อน อันนี้ก็ช่องขายตั๋วเมื่อสักครู่นี้แหละที่เราเห็น นี่เข้ามุมนะครับผมมีป้าย King Coffee นี่สำหรับด้านนอกนะก็เป็นสถานีอาคารปัจจุบันแล้วก็สำหรับในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะที่มุ่งหน้าไปบางซื่อ นี่นะครับบรรยากาศ ทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพแล้วก็ไปสถานีธนบุรี ตอนนี้ผมได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมลักษณะแก้วเนี่ยก็ดูสวยงามนะ King Coffee นะก็สั่งกาแฟเอสเปรสโซ่เย็นนะมานั่งกินกันเดี๋ยวเรามาชมกินกาแฟนะครับในบรรยากาศอาคารสถานีเก่า มาดูหน้าตาของกาแฟนะก็ดูน่าทานนะครับผมลักษณะของแก้วเนี่ยก็ดูน่ารัก นี่เป็นตานะ King Coffee อาจจะมีสองด้านนะครับผมนะอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมกลับให้ดู นี่นะครับจะเป็นรูปนะสาวเวียดนามนะ สำหรับด้านล่างของแก้วเนี่ยก็จะมี Instagram นะกับ Facebook ของทางร้านนะเดี๋ยวโปรโมทให้เขานิดนึง อันนี้ในส่วนของ Instagram นะ อันนี้ก็เป็น Facebook ของทางร้าน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มานั่งจิบกาแฟกันสักนิดนึงนะครับผม ดูหน้าตากาแฟ เอสเปรสโซ่ อืมหอมอร่อยนี่นะครับแล้วก็พร้อมกับนะบรรยากาศที่ เป็น ไม้นะเป็นลักษณะร้านโบราณโบราณนะดูคลาสสิกดี นะก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับผม นะกินไปแล้วก็ชมวิวด้านนอกไปนะวิวด้านนอกเนี่ยก็เป็นบรรยากาศแบบค่อนข้างที่จะเป็นชานเมือง นี่นะครับดูก็สบายตาดี นะก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับนะสายชิลสายคอกาแฟนะมานั่งทานกันได้ที่ร้านกาแฟ King Coffee ซึ่งอยู่ด้านข้างของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชัน บางคนเนี่ยอาจจะจังหวะดีนะกำลังนั่งกินกาแฟอยู่รถไฟมาพอดี นะก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับคนรักรถไฟ สำหรับวันนี้นะครับผมจ่าบอลคนรักรถไฟก็นะขอลาเพื่อนๆและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะเป็นการแนะนำร้านกาแฟคาเฟ่เล็ก ที่สถานีชุมทางตลิ่งชัน อาคารสถานีเก่านะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ